สวัสดีครับ หัวข้อนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเมนูใบรับประกันหรือการพิมพ์ใบ Certificate นะครับสำหรับโปรแกรม Jewelry ครับ เมื่อมีลูกค้านะครับซื้อสินค้าเราไปนะครับ โปรแกรม Jewelry ของ Aristo Soft เนี่ยสามารถพิมพ์ใบรับประกันจากระบบได้เลยนะครับ โดยเราเข้าที่เมนูนี้ครับใบรับประกันอ่าแล้วกดตัวแว่นขยายตรงส่วนนี้ขึ้นมาครับ เลือกนะครับ ก็คืออันเนี้ยค้นหาสินค้าจากรหัสหรือว่าชื่อก็ได้นะครับอ่ะเราเลือกขึ้นมา กดกากบาทปิดออกมาครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ครับ ถ้าในหน้าทะเบียนสินค้าสำเร็จรูปอะเราใส่รายละเอียดการพิมพ์ใบรับประกันเอาไว้ก็จะขึ้นมาตรงส่วนนี้ แต่ถ้าสมมุติเราไม่ได้ใส่ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้ครับ แก้ไข detail แล้วก็ปรับเปลี่ยนข้อมูลใบรับประกันได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างแก้ไขอันนี้ให้ดูนะครับ แก้ไขได้เลยครับ ตรงส่วนนี้ อ่าแล้วกดบันทึกครับ ตรงส่วนนี้ลูกค้าจะใส่เป็น ขนาดแหวนนะครับ น้ำหนักทอง น้ำหนักเพชรอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ใช้เพชรกี่กะรัตเป็น yellow gold เป็น white gold อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรเข้าไปนะครับ กดบันทึกครับ จากนั้นกดตรงนี้ครับ พิมพ์แบบที่หนึ่งอ่าแล้วรอสักครู่นะครับอ่าอันนี้โปรแกรมก็จะทำการสร้างเป็นใบ certificate แบบนี้ออกมานะครับ ข้อมูลเป็นตามที่เราพิมพ์เอาไว้เลยนะครับ ซึ่งสำหรับตัวพื้นหลังหรือว่าตัวรูปอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการปรับเปลี่ยนหรือว่าทำใบ cer ในรูปแบบของตัวเองนะครับ ติดต่อฝ่าย support ได้เลยนะครับ อ่ะอันนี้เราสมมติเรามีปริ้นแล้วกดสั่งปริ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าคลิกขวาแล้วปริ้นก็ได้ครับอ่ะปริ้นเสร็จแล้วแล้วกดออกมาครับ ในนี้สามารถพิมพ์ได้สองรูปแบบนะครับอ่านะครับสามารถทำ template ได้สองรูปแบบ อ่ะแล้วก็สมมุตินะครับถ้า ตัวสินค้าตัวไหนเนี่ยเราไม่ได้ใส่ตัว รายการเอาไว้ครับ ตรงนี้ครับ detail แล้วก็เนี่ยนะครับพิมพ์จากตรงนี้ได้เลยเช่นกันนะครับ อันนี้ นะครับ ส่วนถ้าเราต้องการพิมพ์ข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์แต่ละตัวอีกเนี่ย ในตัวทะเบียนสินค้าสำเร็จรูปครับ หรือหน้าคลังสินค้าครับ เรากดที่ตรงนี้ครับ รายละเอียดใบรับประกัน จากนั้นเนี่ยเรากรอกข้อมูลจากหน้านี้ไว้ได้เลยนะครับ อ่านะครับ พอเราบันทึกเอาไว้เนี่ย เมื่อเราทำการ พิมพ์ใบ cer ค้นหารายการตัวนั้นขึ้นมาครับ อ่าเขาก็จะขึ้นรายละเอียดตามที่เรามีการไปสร้างไว้จากหน้าทะเบียนคลังสินค้าไว้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำใบรับประกันจากโปรแกรม Jewelry ครับ ขอบคุณครับ